ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เฮเว่นปลื้มบอสเจ๋งเชื่อมั่นในตนอย่างยิ่งหวังพาผีกลับยุโรปไอเดนเฮเว่นกองหลังดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่ารูเบน อโมริมเชื่อมั่นในตัวเขาเป็นอย่างมาก หลังส่งเขาลงสนาม 2 เกมติดต่อกัน สัปดาห์ก่อนแข้งวัย 19 ปีได้ออกสตาร์ทหนแรกของฤดูกาลกับการคุมแนวรับแทนมัตไทเดลิกในเกมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่ก็โดนเปลี่ยนตัวตอนพักครึ่งหลังมีเหลืองติดตัวกระนั้นอโมริมยังไว้วางใจส่งเขาลงสนามอีกครั้งในเกมพบกับวูฟเมื่อคืนวันจันทร์และเฮเว่นทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจสโมสรนี้มีกองหลังยอดเยี่ยมอยู่หลายคนนะแต่เขาเชื่อมั่นในตัวคุณให้ยืนคุมแนวรับเฮเว่นบอกกับนักข่าวเขาเชื่อมั่นในตัวผมเป็นอย่างมากผมรู้สึกว่าผมซ้อมอย่างหนักอยู่ทุกวันและผมแสดงให้เขาเห็นว่าไว้ใจให้ผมลงสนามได้ ผมคิดว่าผมเป็นนักเตะที่ดีแต่ผมรู้ว่าอันดับแรกผมต้องทำให้กุนซือไว้วางใจและผมค่อยๆทำให้เขาไว้วางใจใช่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมทำได้ดีนะแต่ผมก็ต้องก้มหน้าก้มตาซ้อมต่อไป เราต้องทำสิ่งที่เราทำในเกมนี้ให้ได้ในทุกๆนัดผมไม่คิดว่าควรหยุดเราได้หากเราเล่นแบบนี้ เราอยากจะกวาดชัยชนะให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หวังว่าฤดูกาลหน้าเราจะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะซึ่งผมคิดว่าเราจะทำได้นั่นคือที่ที่แมนยูไนเต็ดควรอยู่ผมเลยรู้สึกว่าเราแค่ทำแบบในเกมนี้ต่อไปและเราก็จะได้กลับไปอยู่ที่จุดที่ควรอยู่ เขาผ่านการลงสนามไปแล้ว 11 เกมนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาร์เซนอลเมื่อต้นปีโดยที่ปีศาจแดงจ่ายค่าชดเชยไปเพียงแค่ 1.5 ล้านปอนด์เท่านั้นเดิมทีคาดว่าเฮเว่นจะโดนปล่อยยืมตัวในเดือนหน้าแต่เขาอาจจะได้อยู่ต่อท่ามกลางอาการเจ็บของเดอลิกและแฮร์รี่แม็กไกวร์ เจมี่คาราเกอร์กูรูคนดังชื่นชมผลงานการบุกชนะวูฟ 4-1 จะเป็นการช่วยเพิ่มเติมความมั่นใจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังฟอร์มย่ำแย่ในบ้านปีศาจแดงบุกไปคว้า 3 แต้มที่โมลินิวส์กราวพร้อมขยับมาอยู่อันดับ 6 บนตารางคะแนนในเวลานี้คาราเกอร์กล่าวว่าผลการแข่งขันนี้จะถูกลบด้วยคำว่าพวกเขาเจอกับวูฟที่มีแค่ 2 คะแนนวูฟมันห่วย ฟังนะพวกเขาไปเล่นเกมนอกบ้านในพรีเมียร์ลีกแล้วเอาชนะมาได้ 4-1 มันดูน่าเชื่อถือมากๆเลย วูฟเป็นทีมที่ห่วยแต่เรากำลังพูดถึงทีมแมนยูไนเต็ดที่แพ้เอเวอร์ตัน 10 คนคาบ้านเสมอกับเวสต์แฮมที่อยู่ในโซนตกชั้นในบ้านตัวเองด้วย เมื่อคุณมองไปยังผลการแข่งขันในบ้านกับทีมที่พวกเขาควรเอาชนะแล้วมาชนะนอกบ้าน 4-1 มันจะทำให้พวกเขามีความมั่นใจขึ้นเล็กๆก่อนวันจันทร์หน้าเจอบอร์นมัธ ผีเจือนรูเบน อโมริมออกมาอัปเดตอาการของมัตไทเดลิกหลังจากกองหลังชาวดัตช์พลาดลงสนามในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกถล่มวูฟ 4-1 นี่เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันแล้วที่เดลิกไม่ได้ลงเล่นหลังจากก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมเสมอเวสต์แฮม 1-1 เมื่อสัปดาห์ก่อนโดยตอนนั้นอโมริมบอกว่าเป็นอาการเล็กน้อยและหวังว่าจะหายทันเกมเยือนโมลินิวสเตเดียม อย่างไรก็ตามสุดท้ายก็ไม่ทันและชื่อของเดอ ลิกต์ก็ไม่อยู่ในทีมแมตช์เดย์อีกครั้ง อโมริมให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยท่าทีค่อนข้างระมัดระวัง ไม่ยอมฟันธงว่าดาวเตะวัย 26 ปีจะกลับมาได้เมื่อไหร่ อโมริมบอกว่าผมไม่รู้บางทีเรามีแผนในใจแต่ต้องดูอาการวันต่อวัน ผมยังไม่ขอบอกว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ ในช่วงที่เดอ ลิกต์หายไปอโมริมเลือกส่งดาวรุ่งอย่างไอเดนเฮฟเว่นลงยืนตรงกลางของแผงหลัง 3 ตัว โดยใช้นุแซมาสอุยไปยืนฝั่งขวา ฝั่งซ้ายยังเป็นลุค ชอว์เหมือนเดิม ขณะที่ในครึ่งหลังมาซราอุยและเฮเว่นถูกเปลี่ยนออกและส่งเลนี่ โยโร่กับลีสโดมาร์ติเนสลงเล่นแทน โดยมาร์ติเนสกำลังเร่งเรียกฟอร์มหลังหายจากอาการเอ็นไขว้หน้าฉีกที่เจ็บตั้งแต่กุมภาพันธ์ มาร์ติเนสเพิ่งกลับมาลงสนามนัดแรกในเกมชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 เมื่ออาทิตย์ก่อน และค่อยๆได้เวลาลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้ ผีฝั่งนะเอเย่นเผยวอร์ตัน plan ย้ายทีมแชมเปี้ยนลีกเจมส์เฟเทอร์สโตนเอเย่นของอดัมวอร์ตันกล่าวถึงอนาคตของแข้งในความดูแลว่ามีความทะเยอทะยานที่จะเล่นในฟุตบอลระดับสูงสุดและมีแผนที่จะพาเขาไปถึงฝั่งฝันนั้นแล้ว กองกลางวัย 21 ปีกลายเป็นเป้าสนใจจากหลายๆสโมสรในยุโรปโดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พร้อมจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าข้อตกลงใดๆก็ตามจะไม่ใช่ราคาถูกๆอย่างแน่นอน และเป็นที่คาดกันว่าวอร์ตันจะมีค่าตัวราว 70 ล้านปอนด์หากเขาย้ายออกจากคริสตัลพาเลซในอนาคตอันใกล้นี้ ทางด้านเจมส์เฟเทอร์สโตนเอเย่นของกองกลางรายนี้กล่าวถึงแผนการในอนาคตของกองกลางรายนี้พร้อมยืนยันถึงความมุ่งมั่นของอดีตแข้งแบล็กเบิร์นโรเวอร์ ในการให้สัมภาษณ์กับทอล์กสปอร์ตเขากล่าวว่าตอนที่เขาอยู่แบล็กเบิร์นเราได้นั่งคุยกันถึงการมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จและการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ แล้วเขาจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรส่วนตัวผมคิดว่าการจะเล่นให้ทีมชาติอังกฤษคุณต้องได้เล่นแชมเปี้ยนลีกก่อน และการจะเล่นในแชมเปี้ยนลีกคุณก็ต้องได้เล่นให้กับหนึ่งในทีมชั้นนำของลีกชั้นนำ การก้าวกระโดดไปสู่ทีมแชมเปี้ยนลีกนั้นผมคิดว่าคุณอาจจะหลงทางได้แผนเริ่มต้นคือการเล่นให้กับทีมในพรีเมียร์ลีก เรามีแผนเขาอายุ 21 ปีแล้วผมต้องคอยบอกตัวเองอยู่เสมอเพื่อจำแผนนี้ไว้ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำสำเร็จเมื่อวานวันนี้หรือตอนนี้ก็ได้ เขามีเป้าหมายและเป้าหมายทั้งในเกมและในฤดูกาลอยู่แล้วเขาแค่ต้องทำงานส่วนของตัวเองให้เต็มที่และที่เหลือจะจัดการเองอย่างเป็นระบบและใจเย็นเพื่อเพิ่มมูลค่าและยกระดับความสามารถของเขา ให้ถึงขีดสุด แมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลได้รับข้อความชัดเจนเรื่องการคว้าตัวอองตวนเซเมนโยปีกาน่าอาจกลายเป็นหนึ่งในดีลใหญ่สุดของตลาดเดือนมกราคมอองตวนเซเมนโยปีกของบอร์นมัธพร้อมก้าวไปสู่ระดับต่อไปในเส้นทางอาชีพของเขาแล้วตามคำยืนยันจากออตโต อัดโดผู้จัดการทีมชาติกาน่าซึ่งส่งสารถึงบรรดาทีมที่สนใจดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้อนาคตของเซเมนโยถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเมื่อท็อตแนมฮอตสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น2ทีมที่ให้ความสนใจเขา ก่อนที่เจ้าตัวจะต่อสัญญาใหม่ 5 ปีทำให้กระแสข่าวสงบลงชั่วคราว แต่ข่าวลือก็กลับมาอย่างรวดเร็วในฤดูกาลนี้หลังเซเมนโยยิง 6 ประตูและทำ 3 แอสซิสต์ใน 7 เกมแรกของซีซั่นและมีรายงานว่าสัญญาใหม่ของเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 65 ล้านปอนด์ นอกจากแมนเต็ดและลิเวอร์พูลแล้วยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาในเดือนมกราคมนี้ด้วย เขาทำได้ดีมากกับบอร์นมัธแต่ด้วยความเคารพต่อสโมสรและสิ่งที่พวกเขาทำกันอยู่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เขาควรก้าวขึ้นไปอีกขั้น อัดโดให้สัมภาษณ์กับ The Athletic ไม่ว่าจะเป็นช่วงตลาดหน้าหนาวหรือซัมเมอร์มันเป็นอีกคำถามหนึ่ง แต่ไม่ต่างกันสำหรับทีมชาติกาหน้า ผมตั้งตารอที่เห็นเขาโชว์ศักยภาพให้โลกได้เห็นมากกว่านี้ เซเมนโยจะย้ายไปไหนในเดือนมกราคมได้บ้าง ค่าฉีกสัญญา 65 ล้านปอนด์ถือว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสม เมื่อมองจากฟอร์มต้นฤดูกาลของเซเมนโย แม้ว่าสโมสรที่สนใจจะมีความกังวลกับฟอร์มที่ลดลงในช่วงหลัง ซึ่งก็ไม่ใช่เขาคนเดียวในทีมบอร์นมัธที่ประสบปัญหาเช่นนี้ อย่างไรก็ตามฟอร์มแรงช่วงต้นฤดูกาลไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ปีที่แล้วเขายิง 11 ประตูและทำ 6 แอสซิสต์แสดงให้เห็นว่าเขามีศักยภาพสร้างปัญหาให้กองหลังพรีเมียร์ลีกได้อย่างชัดเจนเมื่ออยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด ความสามารถในการเพิ่มสกอร์และสร้างสรรค์เกมรุกคือเหตุผลที่เซเมนโยซึ่งพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกแล้วถูกจับตามองอย่างมากในตลาดเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึง โดยเป็นช่วงเวลาที่หลายสโมสรใหญ่กำลังพยายามแก้ไขฟอร์มตกเพื่อลุ้นแชมป์ต่อ แมนซิตี้ดูจะเป็นตัวเต็งที่สุดในเวลานี้ แต่ลิเวอร์พูลมีข้อได้เปรียบตรงที่ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาซึ่งเป็นคนดึงเซเมนโยมาร่วมทีมบอร์นมัธเมื่อปี 2023 ด้านแมนเต็ดดูเหมือนจะลดความสนใจลงแล้วเพราะทีมกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งอื่นมากกว่าทำให้การแข่งขันแย่งตัวปีกกาหน้ารายนี้อาจไม่ดูเดือดเท่าที่คาดในเดือนมกราคมนี้ ว่าด้วยผลงานพียกเซียแรดขึ้นหิ้งตำนานสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรับสถานะของมาคัส แรดฟอร์ดขึ้นเป็นหนึ่งในตำนานของทีมหลังนำชื่อลูกหม้อของทีมรายนี้เข้าไปอยู่ในทำเนียบบนเว็บไซต์สโมสรแม้จะเคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่แรดฟอร์ดดูจะเป็นตำนานบทใหม่ของโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากที่เขาก้าวขึ้นมาเป็นดาวเด่นของทีมชุดใหญ่เมื่อต้นปี 2016 จากระบบอะคาเดมี่เรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาและความสัมพันธ์ของเขาดูเหมือนจะพังทลายลงเมื่อเขาถูกปล่อยยืมตัวไปแอสตันวิลล่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วความสัมพันธ์ยิ่งซับซ้อนมากขึ้นไปอีกหลังเจ้าตัวย้ายไปบาร์เซโลนาแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดในราคาที่จับต้องได้เมื่อช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามยูไนเต็ดก็ได้แสดงให้เห็นถึงคลาสของสโมสรด้วยการนำชื่อของแรดฟอร์ดระบุไว้ในหมวดตำนานบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนักเตะวัย 28 ปีรายนี้อยู่ในกลุ่มพิเศษร่วมกับตำนานอย่างเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน รอยคีน ไบรอัน ร็อบสัน เวนรูนี่ และเดนิส เออร์วิน การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองของแมนยูไนเต็ดที่มีต่อนักเตะรายนี้แม้ว่าจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เป็นที่เข้าใจกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างแรดฟอร์ดกับรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมนั้นไม่สู้ดีนัก ประจวบกับผลงานและข่าวฉาวนอกสนามที่เต็มไปด้วยทิศทางลบ แต่เรื่องเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำให้ความสำเร็จทั้งหมดที่อดีตน้องไข่ต้มทำได้กับปีศาจแดงลดน้อยลงเลย ก่อนที่จะอำลาสโมสรชั่วคราวแรดฟอร์ดลงสนามให้กับยูไนเต็ดไปแล้ว 426 นัด พร้อมทำไป 138 ประตูในทุกรายการ ช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์ FA คัพ 2 สมัย ยูโรปาลีก 1 สมัยและลีกคัพ 2 สมัย แม้ว่าตำนานรายอื่นอาจประสบความสำเร็จในช่วงเวลาที่สโมสรรุ่งเรืองกว่า แต่แรดฟอร์ดก็ยังคงได้รับการยกย่องว่ามีส่วนสำคัญกับความสำเร็จในยุคหลังเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ